สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในส่วนของภาพรวมตลาด Set Index วันนี้เนี่ย เรามองว่าน่าจะแกว่งตัวในกรอบ sideway นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า จุดนะคะ จริงๆ โดยภาพรวมของตลาดเนี่ยถือว่าค่อนข้างผัดขาดปัจจัยในเชิงบวกที่โดดเด่นมากๆเข้ามาผลักดันการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งนะคะโดยทำให้เห็นภาพตลาดน่าจะค่อยๆซึมตัวลง โอกาสจะลงไปเทส หนึ่งพันหกร้อย ก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ ก็ถ้า ในรอบของการเด้งขึ้นมาเนี่ยก็คิดว่าอาจจะยังไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในข่าว เชิงบวกในระยะสั้นที่ผ่านเข้ามานะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ การผ่านร่างงบประมาณชั่วคราวของสหรัฐนะคะ ก็ทำให้หน่วยงานภาครัฐของสหรัฐเนี่ยสามารถมีงบประมาณได้ใช้จ่ายต่อไปจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนะคะ แต่ว่าความกังวลของหลายๆประเด็นหลายๆปัจจัยอื่นๆที่ยังคงครอบงำตลาดเนี่ยจะทำให้ความเสี่ยงทางลงของตลาดยังคงมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าตลาดจะขยับไปไหนไม่ได้ไกลนะคะ ความเสี่ยงทางลงยังมีต่อได้นะคะ ซึ่งในประเด็นที่ดูจะเป็นลบๆเนี่ย ก็คงอาจจะต้องจับตากันค่อนข้างใกล้ชิดว่ามีความเสี่ยงทางลงอยู่นะคะ อย่างเช่นประเด็นปัญหาเรื่องของวิกฤตการขาดแคลนพลังงานในจีนนะคะ จากรายงานของทางบลูมเบิร์กเนี่ยพบว่า ทางการจีนได้มีคำสั่งนะคะ ให้บริษัทที่เป็นบริษัทน้ำมันถ่านหินหรือว่าโรงไฟฟ้าของภาครัฐ มีการกักตุนพลังงานไว้ใช้ในช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็การปรับขึ้นค่าไฟนะคะสำหรับภาคอุตสาหกรรมตรงนี้ก็มีผลนะคะ ที่จะเกิดขึ้นที่จะต้องจับตานะคะ ว่าผลกระทบตรงนี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อเรื่องของ supply chain ตึงตัวมากขึ้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลายๆโรงไฟฟ้าเนี่ยมีประเด็นปัญหาเรื่องของราคาถ่านหินที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้มีการไม่คุ้มค่าต่อการเปิดดำเนินการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางแห่งก็ไม่ได้เต็มใจที่จะเปิดเพื่อผลิตไฟฟ้า ก็ทำให้มีเรื่องของประเด็นเรื่องของค่าไฟที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น ผลิตได้น้อยลง supply chain ก็ ก็อาจจะมีการสะดุดอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ในท้ายที่สุดมันก็จะเข้าสู่รอบของปัญหาเงินเฟ้อที่เร่งตัวมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เป็นประเด็นปัญหาที่อาจจะต้องจับตาค่อนข้างใกล้ชิดในตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเรื่องของวิกฤตพลังงานที่จีนนะคะ ส่วนประเด็นที่สองนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของสหรัฐ เรื่องที่เราเพิ่งผ่านตัวงบประมาณชั่วคราว แต่การผ่านงบประมาณชั่วคราวเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหาชั่วคราวเท่านั้นนะคะ ถึงวันที่สามธันวาคม เพราะฉะนั้นตัว ประเด็นในการแก้ไขปัญหาหลักก็คือการขยับเพดานหนี้สหรัฐนะคะซึ่งตรงนี้ยังคงต้องติดตามนะคะก็ยังมี process เหมือนเดิมนะคะเรื่องของ การเรียกให้คะแนนเสียงนะคะของแต่ละฝ่ายนะคะว่าจะสามารถผลักดันให้ผ่านการขยายเพดานหนี้ของสหรัฐไปได้เมื่อไหร่นะคะก็คิดว่ายังคงเป็นประเด็นที่ยังต้องตามอยู่นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเรายังมองว่านักลงทุนในตลาดอาจจะชะลอการลงทุนในช่วงนี้ก่อนเพื่อที่จะรอการประชุม โอเปก Plus นะคะในวันที่สี่ตุลาคมนะคะตรงนี้เป้าหมายเดิมก็คือเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิต สี่แสน บาร์เรลต่อวันเข้ามายังคงเมนเทนตรงนั้นได้หรือเปล่านะคะตรงนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการขยับของราคาน้ำมันโลกอีกระลอกหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นประเด็นที่ล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นจากปัจจัยภายนอกนะคะของเราภายในเองเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะทรงตัวนะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ดูแย่ลงมากไม่ได้มีอะไรที่ดูดีขึ้นแบบว่าชัดๆเด่นๆมากๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะฝากความหวังไว้ที่เดิมนะคะเรื่องของการเปิดเมืองที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงไตรมาสที่สี่นะคะถ้าตัวเลขตรงนี้ไม่ได้ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อไม่ได้ดีดตัวขึ้นสูงมากกว่าระดับในปัจจุบันนะคะประกอบกับตัววัคซีนต้องเข้ามาได้มากตามเป้าแล้วก็ฉีดได้มากนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นความหวังเล็กๆจากภายในที่จะเข้ามาช่วยประคับประคองตัวตลาดได้ นักลงทุนในช่วงนี้นะคะยังคงเน้น เรื่องของการ trading แบบ selective เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นธีมที่ดูเด่นๆนะคะในช่วงปลายปีก็ยังหนีไม่พ้นเรื่องของพวก reopening นะคะบาทอ่อนในช่วงนี้นะคะมีผลอยู่ค่อนข้างมากแล้วก็ในเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนะตอนนี้นะคะก็เป็นความหวังในเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มซ่อมสร้างหลังน้ำท่วมเหมือนกันนะคะ สำหรับ Pick of the Day วันนี้สองตัวที่เราเลือกเข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่มีปัจจัยโดดเด่นเฉพาะตัวหนุนผลการดำเนินงานแล้วก็เป็นดูเป็นหุ้นที่ปลอดภัยตัวหนึ่งนะคะตัวแรกเลยเราเลือก บี ซี พี จี นะคะตัว บี ซี พี จี เนี่ย ถือว่าเป็นหุ้นโรงไฟฟ้าที่มีความเสี่ยงเรื่องของ margin ต่ำนะคะเพราะในช่วงนี้เนี่ยราคาก๊าซแล้วก็ราคาถ่านหินปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะจะกดดัน margin ของกลุ่มโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะคะแต่ว่าสำหรับตัว บี ซี พี จี เนี่ยเราปลอดความเสี่ยงจากปัจจัยข้างต้นนะคะเพราะว่าเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะคะในส่วนของแสงแดด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ พลังงานใต้พิภพ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โดนเยอะเหมือนโรงไฟฟ้าใหญ่ๆอื่นๆนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีนะคะณตอนนี้สำหรับ บี ซี พี จี ที่ ไม่มีความเสี่ยงจากต้นทุนพลังงานแล้วก็เป็นหุ้นในเชิงรับด้วยนะคะความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะคะกำไรไม่ผันผวนแล้วก็ราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลดลงมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสองเดือนนะคะทำให้ราคาเริ่มมีอัพไซด์นะคะ จากราคาตาม consensus ที่ สิบเจ็ด บาท เราก็มองว่าเริ่มน่าสนใจนะคะ ปิดที่เมื่อวานนี้ปิดที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบ นะคะ Trading Range ที่เรามองน่าสนใจจะอยู่ที่ สิบสามบาทสามสิบ ถึง สิบสี่บาทเก้าสิบ นะคะ ส่วนตัวที่สองนะคะเป็นเอ่อ Leo นะคะ Leo ตัวนี้เราแนะนำเข้ามาเนี่ยก็มองประโยชน์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะในเรื่องของเอ่อ Sea Freight นะคะที่ปรับเพิ่มขึ้นนะคะจากการขาดแคลนตู้คอนเทนเนอร์นะคะก็ทำให้ค่าระวางเรือเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังสามารถเอ่อและยังมีความสามารถในการจัดหาตู้ได้เพิ่มขึ้นนะคะรายได้ขนส่งทางทะเลในเอ่อครึ่งปีแรกเนี่ยโตถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็มีสัดส่วนในรายได้เพิ่มขึ้น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบจากปีก่อนที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเข้าสู่ช่วง High Season นะคะก็จะทำให้กำไรปีนี้เนี่ยโตโดดเด่นเพราะว่าในครึ่งปีแรกเนี่ยกำไรมากกว่า ปี หกสาม ทั้งปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือใน second half ซึ่งกำลังเข้าสู่ช่วง high season ด้วยก็จะยิ่งทำให้กำไรเติบโตได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อได้ว่าปี หกสี่ เนี่ยจะมีกำไรเติบโตอย่างมีนัยยะสำคัญนะคะสำหรับตัว Leo นะคะแถมยังมีแผนในการทำ เอ็ม แอนด์ เอ ช่วยหนุนการเติบโตอีกทางหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผลประกอบการน่าจะมีความโดดเด่นมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลือก Leo เข้ามาเป็นตัวเลือก สำหรับการเทรดนะคะวันนี้ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ราคาปิดเมื่อวานนี้นะคะก็ Trading Range ของเราอยู่ในกรอบ สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์ถึง สิบสองบาทสี่สิบ นะคะส่วนเอ่อ Technical Pick เน้นเก็งกำไรทางด้านเทคนิคหุ้นสามตัวที่เลือกมาวันนี้จะเป็นตัว ซี พี ออล นะคะ Mega แล้วก็ตัว บี อี ซี ค่ะ
มาต่อนะครับในตัวของ พฤกษานะครับเราก็ยังมองว่าในเรื่องของปัจจัยเร่งยังน้อยนะครับแล้วก็ดูยอดจองเนี่ย ปีนี้น่าจะไปถึงเป้ายากนะครับยอดจอง คิว สาม นี่ยังน่าจะอ่อนลงนะครับซึ่งก็เป็นไปตาม อุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าถ้าจำได้ก็คือเดือนแรกก็คือเดือนกรกฎาคมนี้ค่อนข้างแย่นะครับก็มีโควิดคนก็ไม่กล้าไปซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นไตรมาสนี้อาจจะเหลือสัก หกพัน นะครับเอ่อแล้วก็ยังมีเรื่องของส่วนตัวของเขาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อการที่เขา เล่นตลาดล่างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตลาดล่างเนี่ยกำลังซื้อมันอ่อนนะครับเอ่อยอดปฏิเสธสินเชื่อยังสูงนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าใน คิว นี้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับคิดว่า คิว สี่ น่าจะดีขึ้นแต่ว่าการฟื้นตัวของตลาดล่างยังเป็นปัญหาของเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดูยอดจองปีนี้น่าจะต่ำเป้านะครับกำไรปีนี้ยังมองยอดโอนทรงตัวครับในครึ่งแรกก็ทรงตัวนะครับครึ่งแรกก็คือ ในช่วงหกเดือนแรกของปีนี้เทียบกับหกเดือนปีแล้วทรงตัวครึ่งหลังก็น่าจะทรงตัวอีกนะครับเพราะถ้ามี backlog เข้ามาอีกหมื่นล้านนะครับซึ่งครึ่งแรกเนี่ย มีการโอนไป หมื่นสามพัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องการยกเลิกการโอนคอนโดนะครับขณะที่ยอดจองครึ่งปีหลังเนี่ยกว่าจะมาดีก็ คิว สี่ เพราะฉะนั้นการโอนเนี่ยอาจจะทำได้ไม่เยอะนะครับอาจจะได้ไม่เต็มที่เพราะว่า ระยะเวลาการโอนประมาณ สองถึงสาม เดือนเพราะฉะนั้นยอดจอง คิว สี่ ที่ดีเนี่ยอาจจะเข้าไม่ทันนะครับแล้วก็ยังมีส่วนของ margin ก็ต้องยอมรับว่าปีนี้ยอดจองเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามที่บริษัทคาดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเพราะอาจจะต้องมีการเร่งนะครับเร่งการขายก็ต้องให้ส่วนลดมากขึ้นกดดัน margin ส่วนธุรกิจโรงพยาบาลยังมีผลขาดทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นกำไรปีนี้ยังลดลงนะครับราคาหุ้นยังซื้อขาย พี แพงมากนะครับที่สิบเอ็ดเท่าเทียบกับแนวโน้มกำไรที่ซบเซายังมองหุ้นแพงนะครับแนะนำขายนะครับ
ค่ะเอ่อ เมื่อคืนนี้นะคะ ซี พี เอฟ นะคะก็แจ้งว่าทาง ซี พี พี ฮ่องกงเนี่ยจะมีการ เพิกถอนออกจากการเป็นตลาดเอ่อออกจากตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ ซี พี เอฟ เนี่ยก็จะซื้อหุ้น จะเป็นคนแบบซื้อหุ้นในส่วนที่เหลือนะคะจำนวนก็คือ หกพันเจ็ดสิบเก้า ล้านหุ้นนะคะประมาณ ยี่สิบห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาที่จะเสนอซื้อกลับเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เหรียญฮ่องกงนะคะก็คิดเป็นเงินเนี่ยประมาณสัก สามหมื่นเจ็ดร้อยสิบหก ล้านบาทนะคะ หลังการเพิกถอนแล้วเนี่ย ซี พี เอฟ ไอ นะคะซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ ซี พี เอฟ เนี่ยจะถือหุ้น ซี พี พี เนี่ยเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากปัจจุบันที่ถืออยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ อีโตชูเนี่ยก็ยังคงถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าราคาที่ซื้อบัตรเอ่อเหรียญ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เหรียญเนี่ยก็แอบแพงไปนิดนึงนะคะสำหรับการซื้อกลับนะคะเพราะว่าตอนเอ่อแล้วก็อีกทั้งในเรื่องของ ซี พี พี เนี่ยเอ่อเมื่อวานนี้ก็มีประกาศเตือนเรื่องการดำเนินงานช่วง แปด เดือนที่ผ่านมานะคะสิ้นสุด สามสิบเอ็ด สิงหาเนี่ยเพราะว่ากำไรสุทธิเนี่ยเหลือเพียง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะคะซึ่ง เทียบกับ แปด เดือนที่แล้วเนี่ยลดลงไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะปีแปดเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญนะคะ เอ่อขณะที่ หก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านเหรียญเนี่ยก็พบว่าใน สอง เดือนแรกเนี่ยมีขาดทุนอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ ล้านเหรียญนะคะผลในในเรื่องจากราคาหมูทั้งที่จีนและเวียดนามที่ลดลงนะคะเนื่องจากว่าตัว supply ที่มันเยอะขึ้นด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มีโควิดด้วยนะคะก็มีปิดประเทศทั้งเวียดนามแล้วก็จีนก็มีแบบ supply เยอะมากนะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็ประกาศพูดต่อไปว่าในเดือนกันยาเนี่ยราคาหมูทั้งที่จีนแล้วก็เวียดนามเนี่ยก็ยังลงไปอีกนะคะก็มองว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญเนี่ยยังไงก็ต้องเกินอยู่แล้วนะคะสำหรับตัวขาดทุนที่เกิดขึ้นนะคะรวมถึงจะมีขาดทุนจาก ตัว สินทรัพย์ชีวภาพออกมาอีกก้อนหนึ่งนะคะตามการ รายได้ไอตัวเหมือน mark to market ราคาหมูในตอนสิ้นงวดนะคะทำให้แนวโน้มผลขาดทุน สาม คิว เนี่ยจะมากกว่า สอง เดือนแรกของ สาม คิว หกสี่ นะคะพร้อมกันนี้นะคะทาง ซี พี เอฟ เนี่ยก็มีทำเรื่องซื้อคืนเอ่อซื้อหุ้นคืนนะคะวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านนะคะ ตัววงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยจำนวนหุ้นที่จะซื้อคืนเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยล้านหุ้นนะคะประมาณคิดเป็น สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่จำหน่ายแล้วนะคะส่วนระยะเวลาการซื้อคืนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่สิบห้าตุลาเป็นต้นไปนะคะถึงสิบสี่เมษายนสองห้าหกห้านะคะ เอ่อทางฝ่ายมองว่าการเพิกถอนครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงการบริหารของ ซี พี พี นะคะเพราะว่ายังไงอ่ะ ซี พี เอฟ ก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่นะคะแต่ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าทั้งที่จีนและเวียดนามเนี่ยก็ยังได้รับผลกระทบจากในเรื่องของเอ่อได้รับผลกระทบจากเรื่องโควิดที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว เอ่อ supply หมูเนี่ยต้องมีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะทั้งในจีนและเวียดนามเนี่ยยังคงอ่อนทำให้ราคาเนี่ยยังคงอ่อนลงต่อเนื่องนะคะคงต้องรอดูว่าหลังคลายล็อกดาวน์แล้วก็สถานการณ์คลี่คลายนะคะทั้งที่จีนและก็เวียดนามเนี่ยเอ่อจะทำให้ราคาหมูเนี่ยฟื้นตัวได้หรือไม่นะคะอีกทั้งในส่วนหนึ่งเนี่ย ก็คือในเรื่องของผลขาดทุนที่เกิดขึ้นเนี่ย ซี พี เอฟ ก็จะได้รับผลขาดทุนที่มากขึ้นนะคะตามสัดส่วนที่ถือมากขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าดีลการทำ tender เนี่ยน่าจะแล้วเสร็จเนี่ยน่าจะเป็นต้นปีหน้าเป็นต้นไปนะคะอีกทั้งราคาหมูต้องบอกว่าหมูและไก่ในไทยเนี่ยก็ลดลงเช่นกันนะคะทางฝ่ายเนี่ย ต้องปรับลดประมาณการลงจากเดิมอีกครั้งนะคะมองว่าระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะคะ บอกว่าปัจจัยลบที่มีเข้ามาอยู่ค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าเอ่อยาวๆเนี่ยก็อาจจะมองว่าอาจจะถึงช่วงจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะก็ณตรงนี้เนี่ยอาจจะปรับลดคำแนะนำลงเป็นแค่ถือนะคะ พื้นฐานเดี๋ยวต้องปรับลงมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปิดประชุมในส่วนพื้นฐานนะคะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นราคาทองคำเนี่ยมีการ rebound กลับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะตรงนี้เนี่ยบวกมามากกว่าสามสิบเหรียญนะคะมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งหนึ่งนะคะโดยทั้งนี้เองเนี่ยเราเห็นในเรื่องของรายงานตัวเลข ผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์นะคะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ เป็นแรงหนุนในส่วนของราคาทองคำเนื่องจากว่าดอลลาร์สหรัฐก็มีจังหวะที่ชะลอการแข็งค่าขึ้นต่อรวมถึงในส่วนของบอนด์ยิลด์ สิบปีของสหรัฐเองที่ปรับตัวลดลงมานะคะนอกจากนี้เองเนี่ยเรามองประเด็นในเรื่องของ การที่นักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลนะคะหลังจากสภาคองเกรสของสหรัฐเนี่ยผ่านร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวเพื่อเปิดทางให้ในส่วนของหน่วยงานรัฐบาลเนี่ยสามารถดำเนินงานต่อไปได้อีกสองเดือนนะคะก็ตรงนี้เนี่ยถึงวันที่สามธันวาคมแต่ว่า ในส่วนของร่างฉบับนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รวมถึงประเด็นเรื่องของการขยายเพดานหนี้นะคะอันนี้ก็ยังต้องจับตาดูในเรื่องของการหารือกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของการคลายความกังวลเกี่ยวกับประเด็น government shutdown อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ ในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาค่อนข้างแรงแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าตัว bond yield สิบปีของสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลงมาแรงเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เนี่ยลงมาต่ำกว่า หนึ่งจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าไปดูในส่วนของ Dollar Index เองเนี่ยแม้ว่าจะชะลอการแข็งค่าขึ้นต่อนะคะแต่ถามว่าตรงนี้เองเนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบหลักนะคะที่ยังเป็นทางแข็งค่าอยู่เพราะว่าก็ดูเหมือนว่ายังยืนเหนือระดับประมาณ เก้าสิบสี่ จุดได้นะคะเช้านี้เนี่ยอยู่แถวระดับประมาณสัก เก้าสิบสี่จุดสาม นะคะหลังจากที่ระหว่างสัปดาห์นี้ขึ้นไปถึงระดับประมาณ เก้าสิบสี่จุดห้า นะคะ ทำให้เรามองว่าประเด็นในเรื่องของ เกี่ยวกับที่เฟดเองเนี่ยจะมีการคุมเข้มนโยบายทางเงินทางการเงินเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่นักลงทุนเนี่ยยังจับตาดูกันอยู่นะคะแม้ว่า ในเรื่องของภาพของเงินเฟ้อเองเนี่ยที่ ถูกส่งสัญญาณออกมานะคะจากทางตัวประธานเฟดแล้วก็ตัวรัฐมนตรีคลัง ของสหรัฐเองเนี่ยตรงนี้อาจจะกลับมาเป็นแรงหนุนกับตัวราคาทองคำได้เหมือนกันในแง่ของ ทองคำที่เป็น inflation hedge นะคะแล้วก็คืนนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อ Core พี ซี อี ของสหรัฐนะคะกลับมาเป็นที่จับตาของนักลงทุนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คงต้องดูว่าในเรื่องของตัวเลขดังกล่าวนะคะถ้าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มากกว่าที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเป็นแรงหนุนกับตัวราคาทองคำได้บ้างนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่า ถ้าตัวเลขออกมาค่อนข้างสูงกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นแรงกดดันกับตัวราคาทองคำในแง่ของความกังวลว่าเฟดจะเร่งในเรื่องของการคุมเข้มนโยบายทางการเงินเช่นเดียวกันขณะที่ คาดการณ์ในเรื่องของตัวเลข Core พี ซี อี เดือนสิงหาคมนะคะเทียบ year year เนี่ย คาดการณ์ว่าจะทรงตัวจากตัวเลขครั้งก่อนนะคะที่ระดับ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คงต้องดูว่าจะออกมาในทิศทางไหนนะคะ ขณะที่ถ้าไปดูภาพ ทางเทคนิคเองเนี่ย ต้องบอกว่าสำหรับกราฟราย หกสิบ นาทีนะคะ ก็เห็นราคาทองคำเนี่ยกลับขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย อีกครั้งนะคะในรอบเกือบ สอง สัปดาห์นะคะตรงนี้อาจจะทำให้มีลุ้นสำหรับระยะสั้นนะคะในเรื่องของการฟื้นตัวขึ้นต่อนะคะแต่ว่าถ้าไปมองภาพรายวันเองเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังไม่พ้นกรอบหลักที่เป็น ทางลงอยู่นะคะยังเจอเส้นกดของ กรอบด้านบนที่เป็นกรอบดาวเทรนนะคะอยู่แล้วก็เรามองว่าในส่วนของการเบรกขึ้นไปตรงนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ก่อนนะคะแล้วก็ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยก็คงจะต้องไปดูไฮแถวระดับ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรายังเห็นภาพในกราฟรายวันที่เป็นลักษณะของการทำ high แล้วก็ทำ low ที่ต่ำลงมานะคะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับภาพระหว่างวันตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่าอาจจะลักษณะเคลื่อนไหวในกรอบ sideway นะคะอาจจะขึ้นไปชนแนวต้านที่ดีดขึ้นไปเมื่อคืนนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ผ่านก็อาจจะย่อตัวกลับลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์อีกครั้งได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัว จี โอ แซด สองหนึ่ง นะคะ ตรงนี้ก็ยังเทรดเป็นพรีเมียมนะคะเหลือราคาเหนือราคา spot อยู่ประมาณ สี่ เหรียญนะคะกลยุทธ์การลงทุนเราจึงเน้นเป็นการ trading นะคะในกรอบไปก่อน เอ่อมองกรอบตัว จี โอ แซด สองหนึ่ง นะคะให้เก็งกำไรนะคะขึ้นขายลงซื้อในกรอบ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า ถึง หนึ่งเจ็ดหกสี่ ไปก่อนนะคะสำหรับในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนในตัว Gold Online Future วันนี้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ